ก็ ขอบคุณ แฟนคลับทุกคนก่อนแล้วกันครับที่ เฝ้ารอเรื่องนี้มา ที่จริงตั้งแต่ก่อนที่ ผมจะรู้ด้วยซ้ำว่าผมจะได้เล่นเป็นทัพฟ้า ก็ มีหลายคนที่ อยากให้ผมเล่นบทนี้ แต่ว่าจริงผม ทุกคนก็น่าจะรู้แหละว่า ผมไม่เคยอยากเล่นเป็นหมอเลยเว้ย มัน กดดันโคตรๆ แล้วก็ ช่วงต้น6 เดือนแรกมันแบบ เมื่อกี้เห็นคอมเมนต์หนึ่ง ที่ขอบคุณทัพฟ้าที่แบบ เขาแบกมาเยอะ ทั้งเรื่องครับ ไม่ต่างกับผมเลยครับ เพราะว่า6 เดือนแรกผมก็ แบก เยอะมากๆไม่ว่าจะเรื่อง ทุกอย่างเหมือนที่ทุกคนรู้ไป เรา วันนี้ผมเห็นภาพนี้แล้วก็ ตัวเอง ในตอนนี้ ผมดีใจ แล้วก็ อยากจะบอกกับทุกคนนะครับว่า เรื่องอะไรที่ ผมคิดว่า ผมไม่มีเวลา เป็นไปไม่ได้ เหนื่อยเกิน ขอแค่ คุณมีใจให้มัน แค่ วันหนึ่งคุณจะมีเวลาให้มันแค่ นาทีเดียวก็ตาม ขอแค่คุณมีใจครับ ผมเชื่อว่า ทุกเรื่องมันผ่านไปได้สำเร็จได้ ดูผมไว้ ไม่ต้องเป็นแบบอย่างก็ได้ครับ เอาเป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งที่ ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าผมจะผ่านมันไปได้ แต่ว่าใจลึกๆตอนนั้นก็ ไม่คิดว่า มันจะผ่านไปได้ด้วยดี ต้องขอบคุณ คือเราก็สอนอีกอย่างหนึ่งของผมคือ การที่ผมจะผ่านช่วงเวลาที่มัน ทัฟมากขนาดเนี้ยมันต้อง ไม่ได้อาศัยแค่ตัวเองแล้วก็กำลังใจแต่มันต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมที่ดีมากๆน้องๆทุกคน ครับ คือ พี่ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณ แล้วก็ รักน้องทุกคนมากๆครับ ที่แบบคอยให้กำลังใจแล้วก็เข้าใจพี่แล้วก็ มีความสุขไปกับซีรีส์ด้วยกันตลอดเวลาตั้งแต่เปิดกล้องเวิร์กช็อปจนถึงปิดกล้องถ่ายทำเสร็จครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือทีมงานทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะ อันนี้ขอพูดกับทีมงานนิดนึง คุณพี่ๆทุกคน จะ เปิ้ลพี่เอ พี่นุ๊ก พี่ชู พี่หมูแหงพี่ โทษนะเดี๋ยวพูดชื่อคนไม่หมด คือทุกคนในกองอ่ะผม ขอบคุณจากใจจริงๆที่ทุกคนไม่โคตรเข้าใจผมอ่ะ ต่อให้ผมจะ หนักแค่ไหน แต่ว่าทุกคนก็คอย เชื่อ แล้วก็ส่งกำลังใจให้ผมตลอดเวลาถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทางตรงอะแต่ผมรู้ว่าทุกคนช่วยผมอยู่ ผมจะบอกว่าความสำเร็จของผมณวันนี้ มาจากพี่ๆในกองเบื้องหลัง เกินครึ่งหนึ่ง ผมขอบคุณพี่ๆจากใจ ก็ ขอบคุณพี่ถาครับแล้วก็ทีมทีวีที่ ยังให้โอกาสแล้วก็เชื่อมั่นในตัวผม เสมอครับที่จริงบริษัทผมก็รู้อยู่แล้วว่าผมจะต้อง มีภารกิจต่างๆมากมายแต่ว่า เขาก็ยังมั่นใจแล้วก็ ยัง เขาเรียกว่ามอบเขาเรียกว่าภารกิจที่สำคัญกับ ตัวหมอทัพฟ้าเนี่ยครับที่จริง เรื่องนี้มันก็ เก็บมานาน เป็นเรื่องที่ พี่ออฟเขาก็ รักแล้วก็ อยากจะเห็นมันครับ ก็ ขอบคุณมากๆ ที่มอบโอกาสนี้ให้กับผมให้ผมได้ลุยไปกับมันจนถึงตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่า พี่ให้ผมกี่คะแนนนะแต่ผมก็สุดแล้วพี่ ครับ ผมก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอบคุณ สุดท้ายเลยก็คือซีครับที่ เขาเป็นคนที่ต้อง รองรับอารมณ์ผมเยอะมากในช่วง6 เดือน ที่ผ่านมา คือ มากกว่าคำว่าขอบคุณที่อยากจะพูดขอโทษเลย บางครั้งพี่อาจจะ ไม่น่ารัก หรือว่า เหมือนที่พี่บอกว่าแบบบางทีตัวพี่อยู่เนี่ย แต่ว่า บางทีใจพี่แม่ง ไปคิดเรื่องอื่นอยู่ แต่มันไม่ได้เรื่องไร้สาระแต่มันเป็นเรื่องที่พี่จะต้องเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อน อยากจะขอโทษ ที่บางครั้ง เราก็ ปล่อยปละละเลย ครับแล้วก็ขอบคุณที่เชื่อใจพี่มาตลอดแล้วก็เป็น partner ในการแสดงที่ดีมากๆถ้าไม่มีอินทูที่ดีขนาดนี้วันนี้ก็ไม่มีทัพฟ้า อย่างในจอให้ทุกคนเห็นแล้วครับ ครับ แล้วก็ สุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วก็ ฝาก ทุกคนเอาใจช่วยแล้วก็คอย support ทุกคนที่อยู่ณที่นี้นะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องคุณนายไททัพ ด้วยนะครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับผมก็ เดินทางมาช่วงสุดท้ายแล้วก็ ก่อนอื่นเลยอยากจะส่งตัวละครน้องอินทูนะครับกลับไป สู่นิยายของเขาก็ อยากจะบอกว่าอินทูเป็นตัวละครหนึ่งที่ทำให้ผม เข้าใจกับชีวิตค่อนข้างมาก แล้วก็ มันทำให้ผม ไม่รู้ว่าพออินทูได้เจอทัพฟ้ามันทำให้เรารู้สึกว่า กลับมาคิดกับตัวเองอีกครั้งว่าความรักมันสวยงามเหมือนกัน แล้ว ก็อยากจะให้ตัวอินทูกับทัพฟ้ามีความสุข อยู่กันไป จนแก่เฒ่าเลยครับก็ อยากจะฝากให้เขา ดูแลกันนะครับ ก็อยากจะขอบคุณ แม่ๆทุกคนนะครับในฮอลล์แห่งนี้ ขอเสียงได้ไหมครับขอเสียงได้ไหม ยังไม่หลับนะครับ ยังไม่หลับนะ ครับ อยากจะบอกว่าถ้าไม่มีแม่ๆงานวันนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นเลย ขอบคุณที่เป็นกำลังใจแล้วก็รอพวกเรามาตลอดระยะเวลาหลายๆปี แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับแม่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ก็ Welcome to งำง่ำนะครับ Welcome to งำง่ำ ผมกับเฮียจีมก็จะดูแลแม่ๆทุกคนให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะได้ทำได้นะครับ ก็อยากขอบคุณทางผู้ใหญ่นะครับ พี่ถา พี่ออฟ พี่จ๋า แล้วก็พี่ทีมงานทุกๆคนเลย อยากจะบอกว่าพี่เป็นกำลังใจในการทำงานในทุกๆวัน คือมันเป็น energy ที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะมาทำงานทุกเช้า เราตื่นมาจนคือเวลาทำงานมันอยู่ด้วยกันแบบ 16 ชั่วโมงอะถ้ามันไม่รู้สึก comfort มันอยู่แล้วมันก็งานมันก็ออกมาไม่ได้ขนาดนี้ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทีมงานที่เหนื่อยแทนพวกผมทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วก็ thank you for people in the live streaming too. Thank you for supporting. Thank you for paying a lot of attention to this MyMagicProphecy series. And I hope you guys get a little thing back to use in your life. And thank you all of you in here too. ขอบคุณนะครับ
ครับพี่ถาอะไรนะครับสักครู่นะครับ JimmySea มีอะไรจะบอกเหรอครับอ๋อมีเซอร์ไพรส์เหรอครับ
อะไรอะไรอะไร
ให้เขาบอกเองดีกว่าครับพี่ถา
ใช่แล้วใช่แล้ว วันนี้เราเตรียมเซอร์ไพรส์มา
อุ้ยจะไปอะไร
มามอบให้ทุกๆคนดูครับผม
ครับ
ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเรามีอะไรมาเซอร์ไพรส์ครับ
ว้าวยังไงครับหมอยังไงครับหมออ้าวภาษาชาวบ้านเรียกว่างานเข้าอ่ะ
ครับผม ก็ขอฝาก JimmySea Dreamscape Fan Con นะครับ
ก็จะจัดในวันที่
29
29ดูก่อนว่าเขามีบอกหรือเปล่า
อ๋อโอเค
มีบอกจัดวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้นะครับผม
ครับผม
ที่ Union Hall นะครับผมต้องคอยดูเรื่อยๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะพูดอะไรที่มันไม่ควรพูดไปนะครับ
ครับผม ครับผม ก็
Union Hall Union Mall นะครับ JimmySea Dreamscape Fan Con นะครับ More Information นะครับวันที่ 30 เดือนกันยายนนี้
ใช่ครับก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับทาง GMMTV ทุกช่องทางเลย ยังไง แม่ๆฝากเตรียมตั๋วไว้นะครับ หวังว่าเราจะได้มาเจอกันอีกนะครับ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผม แล้วก่อนจะไปเพลงสุดท้าย ผมขอฝากนิดนึงนะครับ ก็ขอขอบคุณสถานที่นะครับ MCC Hall The Mall Life Store บางกะปิที่ให้สถานที่นี้เรามาใช้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ ที่รักทุกๆคนครับผม ที่รักทุกๆคน วันนี้ยอมเป็นแฟนแล้วครับวันนี้ยอมแล้ว ขอให้ enjoy กับวันนี้เยอะๆนะครับ เป็น moment แล้วเป็น memory ที่ดี เก็บไว้นะครับ เป็นความทรงจำที่ ผมเองทุกๆคนในนี้จะไม่มีวันลืมครับ อ๋อ อ๋อ ลืมอีกอย่างหนึงครับ
พรุ่งนี้เรามีงานอีกใช่ไหมครับซี
อ๋อใช่ครับผมพรุ่งนี้ก็จะมีเป็น My Magic Prophecy Lucky in Love After Party นะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็น feel คอนเสิร์ตแบบจัดเต็ม
อ่า
จะเป็น แบบ ผมว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์เพราะว่าเฮียน่าจะมีเยอะ ในช่วงนี้คือใครที่แบบอยากติดตามสามารถมาเจอกันได้อีกนะครับพรุ่งนี้
อ้าว
ใช่ครับผม หรือว่าใครที่มาไม่ได้ก็ฝาก live streaming ด้วยนะครับ ก็หาซื้อบัตรได้เลยนะครับทาง Ticket Major ครับผม
ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่าเพลงนี้เปลี่ยนไปจากวันนี้ด้วยไหมครับมีเพลงเพิ่มเข้ามาด้วยใช่ไหมครับ
มีเพลงเพิ่มเติมครับผม
มีเพลง
อ่า
เพิ่มเข้ามาเยอะเลย
เพิ่ม
ใช่
มีเพลงเพิ่มครับแต่ว่าเราว่าเพลงเดิมเนี่ย
ใช่
เปลี่ยน blocking ด้วยใช่ไหม
เฮ้ยไม่รู้แต่ว่าบางอย่างอาจจะทำไม่เหมือนเดิมไง
อ่า
อ่า
ประมาณนี้ตาโตทำไมล่ะเนี่ย
ครับก็ยังไงนะครับอยากให้ทุกคนมาสนุกกันวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยก่อนที่พวกเราจะจากกันไปครับเรามีเพลงที่อยากมอบให้ทุกคนอีกหนึ่งเพลงครับไปดูกันเลยไหมครับ
ครับ